สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง เลขมงคลสำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากได้แนวทางเลขมงคลวันนี้ก็เข้ามารับชมได้นะครับ พูดคุยได้ครับผม สวัสดีท่านผู้ชม 4 ท่านนะครับ เมื่อวานมีโชคกันหรือเปล่าครับ เมื่อวานตัวเลขมงคลที่ให้ไปเมื่อวานก็เข้า 2 รอบนะครับ 3 เด้งนะครับเมื่อวาน 3 เด้ง 3 เด้ง แอดก็อยากให้เฮงๆรวยๆทุกวันแหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ 7 ท่าน วันนี้ก็ลงช้าหน่อยครับ <laughs> เพราะว่าคุยกับหลวงปู่อยู่ครับ สวัสดีครับ วันนี้คนที่เคยมาทรงให้ก็มาแต่เช้านะครับ พอดีแอดมาไม่ทันนะครับ ทรงก็กลับไปก่อนนะครับ วันนี้ไม่มีคลิปนะครับ ก็คือสรุปตัวเลขให้นะครับ เป็นแนวทางเลขมงคลวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าใครมีโชคบ้างหรือเปล่านะครับ เมื่อวาน ก็อยากให้ท่านผู้ชม FC มีโชคนะครับ วันนี้ก็ให้หลวงปู่ก็จุดธูปให้นะครับ วันนี้หลวงปู่ก็จุดธูปให้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ เมื่อวานจุดได้458นะครับ เมื่อวาน 458 หรือ 8 หรือ 584 ก็คือไล่ขึ้นไล่ลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็จุดได้ 058 นะครับ ใกล้เคียงตัวเดิมนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้ก็ 058 หรือ 850 นะครับ ถ้าจะซื้อ 3 ตัวก็จับหมุนเอานะครับ วันนี้ถ้าจะตีเป็นจับ 3 ตัวก็หมุนเอานะครับ จะได้ไม่พลาด สำหรับเลขทรงวันนี้ ก็บอกว่าเป็นเลขทะเบียนม้าเหล็กคันที่ขี่มาวันนี้นะครับ คันที่ขี่มาวันนี้ก็คือคันที่ขับมาวันนี้ก็คือ 4059 นะครับ ใช่ครับ เลขธูปหลวงปู่ก็ 058 นะครับ หรือ 850 วันนี้เลขทะเบียนรถที่ขี่มาที่ปู่ลงทรงนะครับ ก็บอกว่าม้าเหล็กม้าเหล็กเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น่าจะตามตัวเลขตัวเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน 450 ไม่ออกนะครับ แต่ดันไปออกลาวนะครับ ลาวออก 541 นะครับ ก็คือถ้าจับไปจับมาก็คือขึ้นแค่แต้มเดียวนะครับ จากซื้อจาก 50 ก็กลายเป็น 51 นะครับ เมื่อวาน วันนี้เลขทะเบียน 4059 ก็จับสับตัวเอานะครับ เรียงตามตัวเลขนะครับ มีแค่ 4 ตัวก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะก็เท่ากับว่าตามตัวเลขตัวเดิมเมื่อวานนะครับ ถ้าจับใส่กันก็เลข3ตัวก็จะเป็น405นะครับ แล้วก็409 459 950ถ้าจับ2ตัวก็เป็น40 45 49 05 09 59แล้วก็มีเลขธูปใส่ด้วยนะครับ58เผื่อจะออกวันนี้ด้วยนะครับ5885นะครับ หรือจะจับ08ใส่ด้วยก็ได้นะครับ หรือจะจับ08ใส่ด้วยก็ได้ ท่านที่ได้ยินแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ รับชมจากที่ไหนบ้างคอมเมนต์มาได้นะครับ รับชมจากที่ไหนบ้างนะครับจังหวัดไหนนะครับ วันนี้ก็มี มาหลายที่นะครับวันนี้ก็มีมาหลายที่ ช่วงเช้านะครับมาเยอะ ก็ได้กลับไปแล้วช่วงบ่ายก็มีมานะครับตอนนี้ก็มีผู้คนมาจาก ทวัดบุรีเมื่อเช้าก็มาจากอุดรนะครับอุดรก็มานะครับเมื่อเช้า วันนี้ปู่บอกว่า ไป วันนี้ปู่ดำ ตามทรงไปที่บ้านนะครับบอกว่า วันนี้น่าจะให้3ตัวนะครับ3ตัวน่าจะเข้านะครับ โอ้สวัสดีครับจากกทมกระบี่ วันนี้ร่างทรงมาครับเมื่อเช้ามาแต่เช้าเลยครับ เพราะว่าปู่ดำไปลงนะครับ บอกว่าทำไมเมื่อวันก่อนมาทำไมไม่เข้าไปหาปู่ดำนะครับ เพราะว่าปู่ดำจะอยู่ที่จอมปลวกข้างในนะครับ ปู่ดำก็เลยไปตามให้มาวันนี้ครับ ทรงก็เลยบอกว่าวันนี้น่าจะเข้า3ตัวเขาบอกเป็นเลขทะเบียนรถนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อแอดนะครับ บางทีมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับไม่มีใครรู้ว่า จะออกตัวไหนนะครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ไม่ได้บอก ให้ FC เล่นนะครับไม่ได้บอกแนะนำให้เล่นแค่ดูเป็นแนวทางนะครับผม สวัสดีขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น ยินดีต้อนรับนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะโชว์กระดาษให้ดูนะครับ เดี๋ยวสับกล้องก่อนนะครับ ถ้าหากภาพข้างหลังไม่สวยงามก็ขออภัยนะครับ ก็ตัวเลขก็ตามนี้นะครับ ก็คือมีทะเบียนรถแล้วก็ธูปแค่นี้นะครับวันนี้ แล้วก็มีฝาน้ำแดงที่แอดไปถวายกุมารมาวันนี้ ก็เป็นฝาน้ำแดงเป็น19นะครับ ฝาน้ำแดงเป็น19แต่แอดไม่ได้ลงให้นะครับ วันนี้หลวงปู่ก็จุดธูปเป็น058ครับ หรือ850นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แคปไว้เลยนะครับ หรือว่าจดไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็แอดก็ฝากบอกบุญนะครับ ฝากบอกบุญนะครับผม FC ท่านใดที่จะอยากจะร่วมบุญนะครับ อยากจะร่วมบุญทำโรงครัวนะครับ ตอนนี้โรงครัวก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็เหลือกรงรั้ว หรือทำเป็นประตูกั้นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้นะครับ ก็ฝากสายบุญ FC สายบุญนะครับ เผื่อมีโชคลาภเผื่อมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญนะครับ ก็ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ถ้าต้องการที่จะร่วมทำบุญนะครับ ตอนนี้โรงครัวก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ ก็ต้องมาใส่พวกกรงนะครับ กรงล้อมรอบนะครับ กันสุนัขกันสัตว์อะไรต่างๆนะครับ ที่จะเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ทาสีติดไฟประมาณนี้นะครับ ถ้าสายบุญ FC ที่ต้องการที่จะร่วมทำบุญทางวัดนะครับ ก็ติดต่อแอดมาได้นะครับ ก็ฝากแชร์ต่อนะครับผมเผื่อเป็น ช่วยทำบุญนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ที่แอดเคยลงคลิปไปก่อนๆนี้นะครับ ก็คือทำโรงครัวนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ที่ล้างถ้วยล้างจานประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทาสีทำกรงนะครับ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อแอดมาได้นะครับ ก็ฝาก บอกบุญนะครับผม นี่นะครับ นั่นก็เป็นโรงครัวเก่านะครับโรงครัวเก่า สำหรับผู้มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญนะครับ ติดต่อแอดมาได้นะครับผม เผื่อใครมีโชคลาภอยากจะร่วมทำบุญนะครับ วันนี้ก็มีคุณแม่มาจากที่ทวัดบุรีนะครับ ก็มากราบขอพรปู่ดำวันนี้นะครับ มากราบไหว้ขอพรปู่ดำวันนี้ นี่ก็คือองค์ปู่ขาวนะครับ ผู้เป็นประธานอยู่ที่นี่นะครับ ปู่ขาวนะครับ
5 5 8 0 7
คุณแม่มาแต่ไสมา
นี่แฟนคลับเจ้า
แฟนครับ
เออเรานำติดตามหมู่เจ้าอยู่ตลอด
มาจากบ้านหนองบัวขัวทงจ้ะ
ติดตามช่องไหน
อันเฮฮาพามวล
ติดตาม เออ
บ่แม่นเฮฮาพามวลเด้เนี่ย
อันไหนคะ
ผมช่องทรัพย์เทวดาครับ
นี่
โอ้ทรัพย์เทวดากะเบิ่งอยู่
แม่นบ
หังแม่นเบิ่งอยู่หังบ่ได้กดติดตาม
่ <laughs>
มีแต่เฮฮาพามวล
กดติดตามให้แน่กดติดตามให้แน่จักหลายๆซับจักหน่อยแน่
อืม
จ้ะ
นี่
เนาะฝ
คันสิได้ฮู้ก็สิจั่งสิ
ากเป็นกำลัง
อืม
กดซะเนาะ
ใจนะ
ว่าบ่ว่าแล้วคัน
จ้ะ เบิ่งซุ
<laughs> เนาะ
ฮู้แล้วอยู่
คืนซุคืนมื้อนี้ก็เบิ่งนี่
อืม
เพราะว่าถ้าอยากฮู้อยู่นี่ก็คือผมนี่แหละครับเป็นผู้ไทยถ้ำอยู่ซุมือซุมืออยู่นี่แหละครับ
เบิ่งเบิด
อื
โอ้
ม
ก็คือผมนี่แหละครับช่องทรัพย์เทวดาช่องทรัพย์เทวดา
แล้วแม่นั่นเลามาลำเพิ่นให้ตัวใดคะ
ฮะ
แม่อิหยังเกาะ
ที่ว่าเพิ่นมาลำบวงสรวงให้อิหยังนี่แหม
ที่เพิ่นมาลำอะ แม่หยังน้อ
อัน
อ๋อ
แม่เจ๋วแม่จ๋อย
แม่เหมียวแม่เหมียว
แม่
แม่
แม่เหมียว
เหมียว
เหมียว
เออจ้าเพิ่นให้ตัวใด
อ๋อบ่รู้ครับ ตอนนี้เป็นบ้านให้ครับ
เพิ่นมาลำไป
เป็นบ้านให้ บ่ครับ
บ่
อืม
พุ่นละเลาะๆมือพุ่นละครับ
อัน
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อฝากติดตามช่องทรัพย์เทวดาเด้อ
จ้ะ อิหยังก่อน โอ้ทรัพย์เทวดา
ทรัพย์
สับ
อย่า
เทวดา
สับเทวดา
ลืมครับทรัพย์เทวดา
ตัวที่ห้าข้ามวล
เทียบ
เพิ่นบ่มาดอก
Channel
หมู่นั่นเพิ่นบ่มาดอก
ก็จังว่าน่ะ
เพิ่นอยู่ทางพุ่นครับ
เทียบเทวดาอีหยังติกด ไปเบิด
หลายโพด
อันคนกับสร้างซะ ก็กดดิ
กับเจ๊
หา
แดงกับเจ๊จินดา
เจ๊แดง
นี่ผมเหรอครับอยู่นี่อ๋อ
อืม ได้โอ้มีติ
อ๋อขอบคุณเลยละ
เดี๋ยวเอาห้าน้อยนะมือให้เราจด
ฮานอย
ขอบคุณหลายๆครับนี่แหละครับเอา
ให้จักชุดเนี่ย
ถ้าอยากเล่นก็เอาได้ครับ
จดสิล่ะ จดโลดสิล่ะ ฮานอยข้อยซื้อบ่เป็น
อืม
หัวก็มาบ่มีรถ
แอดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอจบ ไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับ
บ่เปิดประตูกูจะเข้าได้บ่
วันนี้
เปิด เข้าได้บ่
แอดก็ขอจบ ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สุดท้ายก็อยาก ให้ FC มีโชคลาภไปด้วยกันนะครับวันนี้สาธุสาธุสาธุ